และนี่คือกาแฟคุณภาพจากเชียงรายพร้อมเสิร์ฟนะครับ
ก่อนที่ผมจะมาเข้าร่วมโครงการตัวนี้นะครับผมทำร้านอาหารอยู่ผมยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยครับพอตอนมาปี4เนี่ยครับมันก็เลยมีไอเดียที่แบบว่าเราเริ่มไปฝึกงานละเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านกาแฟเราก็เลยอยากจะหาองค์ความรู้พื้นฐานที่มันสามารถนำไปใช้กับตัวนั้นได้อย่างดีมากขึ้นนะครับก็เลยมาปรึกษาอาจารย์ครับมาเรียนรู้เรื่องพื้นฐานกาแฟเรื่องเมล็ดเรื่องการดูแลต้นอะไรครับก็หลังจากที่ผมได้ไปฝึกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนั้นได้มาเริ่มทำตัวของแบรนด์ Coffee Cup อย่างจริงจังแต่ตอนนั้นองค์ความรู้ของเรามีไม่ได้มากประจวบเหมาะกับการที่ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยครับมีโครงการพอดีเขากำลังเฟ้นหานักธุรกิจหรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยครับที่จะทำตัวธุรกิจทางด้านกาแฟอยู่พอดีเลยเราก็เลยแบบได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตัวโครงการนี้พอเรามาเข้าร่วมโครงการนะครับองค์ความรู้หนึ่งที่ได้เลยคือองค์ความรู้ทางด้านกาแฟเนาะไม่ว่าจะเป็นต้นกาแฟสายพันธุ์กาแฟอะไรต่างๆครับการ process กาแฟพอเราเรียนรู้มันอีกเราก็เลยเจาะลึกไปในเรื่องของและเราควรจะคัดและคั่วมันยังไงเพื่อให้มีรสชาติแบบไหนอย่างที่2เลยนะครับคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์หลังจากที่เรามีองค์ความรู้ในการเลือกกาแฟแล้วเราก็เลยมาดูว่าแล้วพอคั่วแบบนั้นเราจะเอามันมาทำผลิตภัณฑ์แบบไหนดีและเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์แบบไหน ข้อ 3 ทางด้านการตลาดสิ่งที่ได้เรียนรู้จากทางเครือข่ายของทางนี้ครับสอนตั้งแต่การทำแผนธุรกิจใครคือกลุ่มลูกค้าเราจะมีช่องทางการเข้าถึงลูกค้าแบบไหนใครเป็น partner ของเราบ้างข้อที่ 4 คือเครือข่ายนะครับก็จะเป็นเครือข่ายผู้ประกอบการกาแฟต่างๆเจ้าอื่นๆด้วยที่เราได้รู้จักกับเขาเนาะแลกเปลี่ยนความรู้กันและที่สำคัญเลยนี่ผมว่ามองว่าเป็นหัวใจสำคัญของโครงการนี้เลยคือเราได้รู้จักกับเกษตรกรได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับทางด้านกาแฟทางด้านไร่ของเขาเองสุดท้ายเลยนะครับการต่อยอดธุรกิจทำให้เราไม่ได้แค่ทำตรงนี้และจบไปแต่สามารถต่อยอดไปเป็นธุรกิจที่ไปได้จริงและก้าวไปได้ไกล